อ้าวละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม How to play game อีกแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้มา play game นะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวของ เป็นไอ้กล้องมันไอ้กล้องเบี้ยวเว้ยแป๊บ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  อ่ะ มันเป็นของที่แบบว่ายุ่งกับกล้องเนี่ยอ่าแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะมันเป็นของที่ผมได้มาจาก อะไรวะ <laughs> ได้ได้ประมูลมาจากเว็บเว็บเว็บถุยเว็บชิลิโดชิลิโดเป็นเว็บ ไม่รู้นะผมอ่านถูกหรือเปล่าอะไรชิลีชิลีสักอย่างชิลิโด เป็นเว็บประมูล ของเริ่มตั้งแต่หนึ่งบาทเป็นต้นไป ซึ่งผมได้ทำการประมูลของมาชิ้นหนึ่งเป็น อ่าจะให้ดูค่อยๆค่อยๆออกมานะครับ เป็นไมโครโฟน เป็นไมโครโฟนสตูดิโออะไรวะ Profession Professional Studio Professional เป็นไมค์ เป็นไมโครโฟนสำหรับอัดเสียง อัดเสียงแบบ ยู เอส บี โอเคมาเราจะมาดูรอบๆกล่องกันก่อน รอบๆกล่องก็จะเป็น ก็จะมีเขียนว่า Pro Professional อะไรวะ ให้ดูใกล้ๆ Pro Professional Microphone Series Studio Microphone สำหรับ อ่าสำหรับร้องเพลงครับ ร้องเพลง ร้องเพลงแต่ง ร้องเพลงอัดเสียง หรือทำอะไรก็ได้ แล้วแต่จะคิดนะครับ อ่า เรามาดู อ่า เราดูรอบๆกล่องเรียบร้อยแล้วใต้กล่องก็เหมือนหน้ากล่องนะครับ ก็จะมี มีบาร์โค้ดตรงนี้แบบเขียน รหัสสินค้า ไมโครโฟน ผลิตจาก ผลิตจากอะไรเนี่ย สหราช สหราชอาณาถุย อ๋อ ประเทศจีนแหละ เออ ประเทศจีนนะ ไม่ ไม่ต้องพูดอะไร วิธีใช้ ใช้พูดร้องเพลงบันทึกเสียง โอเคมา เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย อ่า เป็นการรีวิวของครั้งแรกก็จะตะกุกตะกักประมาณนี้แหละนะ โอเคมามามา เราจะเริ่มเปิดกล่อง ค่อยๆเปิดนะครับ อ่า อันจริงยังยังยังไม่ให้ดู ยังไม่ให้ดู เรามาเริ่มจาก นี่ก่อนเลย เป็นคู่มือการใช้ ไมโครโฟนนะครับ อ่า ก็จะมีบอกว่าเป็นเสียงประมาณนี้ ใช้ ยู เอส บี Type ประมาณนี้ ยู เอส บี เออ ยู เอส บี กับ Type ไม่เหมือนกันนะ รองรับสำหรับ รองรับสำหรับ Windows เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด แล้วก็ Mac MacBook ด้วย พวก Mac ตระกูล Mac ทั้งหลายอ่ะ อ่ะ สักอย่าง แล้วก็มีวิธีการติดตั้ง ฟังก์ชัน ฟังก์ชันต่างๆ การติดตั้ง วิธีการติดตั้งสำหรับ Windows แล้วก็ MacBook อ่า โอเค เราดูกันเรียบร้อยแล้ว เรามา เรามาดูที่ของในกล่องกันก่อน เริ่มจากอันแรกเลย อ่า เจออันแรกเลย จะเป็นสาย สาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Cable อ่า สองจุดศูนย์ Cable หัวมันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ อ่า เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวค่อยแกะ เอามาดูทีละอย่าง แล้วอย่างที่สองก็เจอเลย มันเหมือนที่ครอบไมค์เอาไว้สำหรับกันพวกฝุ่นพวกน้ำลงน้ำลายเข้าไปในไมค์อะไรประมาณนี้นะ เวลาแบบ เวลาพูดแล้วแบบพูดเร็วๆมันชอบมีน้ำลายอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น โอ้โห โทษ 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 โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็น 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 ก็จะเป็นเหมือนเป็นตรงกลางอ่ะ ไอตัวเสียบระหว่างไมค์กับขาตั้ง อ่า แล้วก็มีขาตั้ง ขาตั้งสำหรับวางไมค์ด้วยนะ อ่ะ จะไหลทำไมเนี่ย ขาตั้งสำหรับวางไมค์ โอเค แล้วก็จะมี Secret Secret เลยคือตัวไมค์ ไมโครโฟน โอเค เรามาเริ่มการประกอบกันเลยดีกว่า โอเค มา มา มาให้หมด มาให้หมด เอาขาตั้งออกก่อน ขาตั้ง เอาออกไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งแบบ ขาตั้งสามขาสำหรับการตั้งวางไว้บนโต๊ะได้ วางไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนมันจะหลวมๆไปหน่อย คือกลัวว่าพอเวลารับน้ำหนักไมค์แล้วมันจะแบบ อย่างเงี้ย เอ้ย อ๋อ มันมียาง เออ มันมียาง ใช่ใช่ มันมียางตรงขาสำหรับกันลื่น เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า เมื่อกี้ใช้ได้เลย มียางตรงขาสำหรับการลื่น เนี่ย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  ผม ผมกดแล้วนะ กดแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ยางเขาโอ้ย ยางเขาก็ดีเหมือนกัน ยางสำหรับการลื่น เนี่ย กันลื่นได้เลย ก็ถ้าเกิดกด กดแรงๆนะ กดแรงๆนะ ไถไม่ไปเลย ต้องอย่างนี้ถึงจะไป โอเค แม่งถูจนโต๊ะ โอ้ย โต๊ะเป็นรอย โต๊ะใหม่ โต๊ะใหม่ด้วยนะ ทุกคน <laughs> โอเคมา ต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนระหว่างขาตั้งนะ กับ กับไมค์ โอเค เรามาประกอบกันก่อน เป็นเกลียวหมุน เกลียวหมุน หมุน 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 เดี๋ยวนะ ขอ ขอเวลาในการประกอบแป๊บหนึ่ง ก็อาจจะใช้เวลาไม่ ไม่นาน ไม่นาน โอเค มา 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 แล้วก็จะประกอบเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นขาตั้งประมาณนี้ อันนี้เอาวางไว้ วางไว้อย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็น อ่า ต่อไปก็จะเป็นไมค์ ไมค์ก็จะหน้าตา หน้าตาแบบไมค์อัดเสียงเลยอ่ะ เออ แล้วเราก็ต้องหมุนก่อนใช่ไหม อ่า เดี๋ยวต้อง เอ๊ะ เดี๋ยว เอ้ย ลน ลน มีอาการลน มีอาการลน อ่า หมุน หมุน หมุนไม้เข้าไป อ่า หมุน เราต้องหมุนเข้าไปก่อน แล้วค่อยไปหมุนในตรงจุกข้าง เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตรงที่หมุนข้างล่าง อ่า หมุนเข้าไปก่อน เพื่อมันจะได้หันหัวถูกนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็หมุน อ่า พอหันหัวเสร็จแล้ว หันอะไรเสร็จแล้วก็หมุนล็อกมันเลย ล็อก ล็อกสิ อ่ะ ก็น่าจะล็อกได้ประมาณนี้ละมั้ง โอเค อ่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ก็แสง <laughs> แสงขอปรับแสงอะไรหน่อย อ่า เพื่อความสว่างนะ ก็ไมค์ก็จะหน้าตาประมาณนี้ มีการเหนื่อยจากการทำต่างๆ อ่า มา มา ต่อ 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 อ่า แล้วก็เราก็นี่ใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้มัน เพื่อไม่ให้น้ำลายเข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็เก็บของอะไรใส่กล่องให้หมด แล้วก็มีนี่ ยู เอส บี ยู เอส บี เป็น อ่า เดี๋ยวขอแกะลวดตรงที่เอาไว้พันสายก่อน อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นได้มั่ง <laughs> ก็เรียกว่าการประยุกต์ใช้นะ โอเคมา ก็จะมีเป็นหัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็หัว ผมไม่ค่อยแน่ใจชื่อรุ่นของหัวตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยอะไรเลย มันไม่โฟกัสหรือเปล่า เหมือนจะไม่ค่อยโฟกัส โอเค มันใช่ มันไม่โฟกัส โอเค นั่นก็มีปัญหาเรื่องกล้องไปอีกหนึ่งอย่าง โอเคมา เราก็ต้อง เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบกับคอมกันเลย โอเค ขอเวลาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคมาเรามาอยู่ที่หน้าจอนี้นะ เราจะเริ่มจากการเสียบก่อน เสียบสาย เสียบอะไรให้เรียบร้อย เพื่อความสะดวกสบาย อ่า ลืมบอกไปสาเหตุที่ผมซื้อมา ซื้อไมค์ตัวนี้มา ก็เพราะอาจจะมีเดี่ยว เดี่ยวในอนาคต เป็นเดี่ยว เดี่ยวเรื่องราวต่างๆ เรื่องแต่ง เรื่องหา เรื่องเหวอะไรก็เอามาเถอะ โอเคมาเรามาเสียบกับคอมกันเลย ไม่ โอเค ไฟติดแล้ว ไฟติดแล้ว ฮัลโหล โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ดู ดูจากแถบด้านข้างล่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองปิดไมค์กล้องดู ผมจะลองเปลี่ยนไปใช้ไมค์ ไมค์ตัวนี้ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไมโครโฟน นี่ไง ไมโครโฟน ยู เอส บี อันไหน อ๋อ อันไหนหนอ อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ อ่า ลองดู เฮ้ย กดผิด กดผิด โทษ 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 เอ้า มีอาการ โอเค อันนี้เป็น อันนี้ยังเป็นของกล้องอยู่ เป็นไมค์จากกล้อง ต้องเปลี่ยนไปเป็นไมค์ของตัวนี้ นี่นี่นี่น่าจะเป็นตัวนี้ โอเค ชัดเจน ก็เสียงอาจจะเบาๆหน่อยก็เพราะว่าเราต้องปรับปรับวอลลุ่มตรง อ่ะ จะมีวอลลุ่มตรงนี้นะครับ เอาไว้ปรับเล่น ปรับเล่นได้ อ่ะ เราจะลองปรับดู ฮัลโหล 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 โอเค น่า น่าจะ น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะสุดประมาณนี้แหละ อ่า ก็นี่ นี่เป็นไมค์ โอเค เป็นไมค์ที่ถือว่าใช้ได้ เออ ลืมบอกไปผมประมูลมาได้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เอ้ย สองร้อย บาท รวมค่าอะไรต่างๆก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ ถือว่าถูก ถูกมากๆ เพราะว่าราคา ราคาจริงของมันประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท แล้วแต่เว็บเขาจะขายนะ ก็เป็น เป็นเวลาสมควร อ่า โอเค ใกล้หมดเวลาแล้ว นั้น ขอจบคลิปเพียง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เพราะว่าไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วมันหมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามีของอะไรแปลกๆมาก็ เดี๋ยวมารีวิวกัน โอเค บ๊ายบาย